เอาเลยพี่
วันนี้นะครับเราอยู่ที่บริเวณนะครับ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ พื้นที่นามนนะครับ วันนี้นะครับจากเหตุการณ์นะครับเมื่อคืนนะครับที่มีผู้ป่วยนะครับที่กักตัวอยู่บริเวณหอประชุมนะครับของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ พื้นที่นามนนะครับ เนื่องจากว่าสภาวะความเครียดนะครับ ผู้ป่วยนะครับเป็น ที่มากักตัวอยู่ที่สถานที่แห่งนี้นะครับ มีภาวะความเครียดค่อนข้างเยอะนะครับ ผู้ป่วยก็เลยได้ทำการนะครับ หนีนะครับจากสถานที่กักตัวนะครับ ซึ่งในบริเวณนี้นะครับ ถ้าเราแผนกล้องไปด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นบ้านพักนะครับของบุคลากรทางการศึกษาที่ยังอยู่ที่นี่นะครับ ก็รู้สึกว่ามันใกล้กันมากนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ในหลังคาสีเขียวเดี๋ยวกล้องแพนมาทางนี้นะครับ ในหลังคาสีเขียวนะครับ เป็นหอในของนักศึกษานะครับของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ดังนั้นนะครับ ก็มีนักศึกษานะครับ แจ้งนะครับไปที่ทางพวกเรานะครับว่า เป็นห่วงนะครับ เรื่องของความปลอดภัยนะครับ ทั้งของตัวนักศึกษาแล้วก็อาจารย์ที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ เพราะนั้นแล้วนะครับ นี่คือความล้มเหลวนะครับ ในการบริหารจัดการภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินของรัฐบาลชุดนี้ ที่นำโดยประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับ แล้วก็อนุทินชาญวีรกูลนะครับ จะไม่พูดถึงสองคนนี้เป็นไปไม่ได้ เพราะคนหนึ่งเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นผอ.ศูนย์สถานการณ์ฉุกเฉินเรื่องของโควิด อีกคนหนึ่ง เป็นนายกรัฐมนตรีสาธารณสุข แล้วผมอยากถามนะครับไปยังผู้บริหารนะครับของกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ว่า มีแนวความคิดอย่างไรนะครับ ที่มาตั้งโรงพยาบาลสนามอยู่ในสถานศึกษา จริงอยู่ว่าช่วงนี้นะครับ น้องนักศึกษาเรียนออนไลน์ แต่ก็มีนักศึกษาบางส่วน ได้โปรดอย่าลืมว่า มหาลัยนะครับ ที่มีจำนวนนักศึกษาเยอะขนาดนี้ มันมีนักศึกษา บางกลุ่มบางคนหรือหลายๆคน ไม่สามารถกลับบ้านได้ ไม่สามารถกลับบ้านได้ เขาจำเป็นที่ต้องอยู่หอพัก เขาจำเป็นที่ต้องอยู่หอใน คณาจารย์บุคลากรทางการศึกษายังทำงานอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ทำไม ถึงใช้สถานที่แห่งนี้ในการกักตัว
เสียงไม่เกิด
ภาพเหตุการณ์ มันก็เลย เกิดขึ้นอย่างที่ น้องๆนะครับของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ได้ถ่ายไว้นะครับเมื่อวาน แล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาสะท้อนถึงความล้มเหลวของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา นี่คือความล้มเหลวของศูนย์จัดการสถานการณ์โควิดของจังหวัดกาฬสินธุ์นี่คือความล้มเหลวของผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นี่คือความล้มเหลวของผู้บริหารของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ที่ยอมให้ใช้สถานที่ที่อยู่ใกล้หอพักนักศึกษาที่อยู่ใกล้บ้านบุคลากรทางการศึกษา ในการจัดการทำเป็นโรงพยาบาลสนาม โดยที่ไม่ได้ห่วง สภาพจิตใจ ไม่ได้ห่วงเรื่องของสุขภาพ เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูใกล้ๆนะครับจุดเกิดเหตุเมื่อวานที่คนป่วยนะครับได้เกิดภาวะความเครียดแล้วก็ได้หนีออกมานะครับแต่ว่าก็ได้ตามตัวกันติดเข้าไปแล้วนะครับจะสังเกตว่าจุดนี้นะครับ ตำแหน่งที่เรามานะครับนี่คือสถานที่ที่เขาหนีออกมานะครับ ด้านนี้นะครับก็ยังไม่มีคนเฝ้าโอเคนะครับเราไม่ได้ตำหนิเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจด่านหน้านะครับเราให้กำลังใจเราให้กำลังใจท่าน เราให้กำลังใจท่านมาโดยตลอด แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับความเหมาะสม ความเหมาะสมในการจัดการพื้นที่ ในการที่จะดูแลปัญหาเรื่องของสถานการณ์โควิดเรื่องของวัคซีน เรื่องของการที่จะ save ตัวน้องนักศึกษาเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์ พอมาพูดถึงเรื่องของการศึกษาแล้วเนี่ย วันนี้ น้องในมหาวิทยาลัยหลายๆมหาวิทยาลัย เรียกร้อง อะไรรู้ไหมครับ เรียกร้องให้ ลดค่าเทอมคืนค่าเทอมให้น้องนักศึกษาน้องนักศึกษาเนี่ยอยู่หอนอกเสียค่าน้ำเสียค่าไฟเสียค่าอินเทอร์เน็ตที่จะเรียนออนไลน์ แต่กระทรวงศึกษาธิการมหาวิทยาลัยหลายมหาวิทยาลัยยังไม่ได้เอื้อเพื่อที่จะคืนเงินเหล่านี้ เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตนักศึกษาเพื่อหล่อเลี้ยงลูกศิษย์ท่าน ให้อยู่ในสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของโควิดนี้ ฝากไปถึงผู้บริหารของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ 30% คืนให้นักศึกษาซะ
ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำ 30% ต้องคืนให้นักศึกษา ตอนนี้นะครับก็ได้ทราบข่าวว่ามีหลายนะครับ นักศึกษาหลายท่านออกมาเรียกร้องว่าอย่างน้อยต้องคืนเงินค่าเทอมให้น้องเข้าไปซะ 30% เพื่ออะไร 1. ค่าอินเทอร์เน็ต 2. นะครับค่าน้ำค่าไฟค่าเงินที่เขาจะดำรงชีพ แน่นอนปัญหาเศรษฐกิจตอนนี้ไปไม่ได้ ต้อง save ที่บ้าน ต้อง save ตัวนักศึกษา แล้วนักศึกษาต้องได้เรียน นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ นะครับเราก็จะคอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีคลิปนะครับในการสัมภาษณ์นักศึกษาในการสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ห่างกันไม่ถึง50 เมตรนะครับ จากแนวรั้วนะครับไปจนถึงตรงนู้นนะครับนั่นก็คือในแนวของบ้านพักคณาจารย์แล้วก็ไม่ไกลนะครับจากหอในนักศึกษานะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ในเมื่อโรงพยาบาลสนามมันตั้งไปแล้วผู้ป่วยที่มากักตัวเราก็เห็นใจ ทีมแพทย์ทีมพยาบาลทีมบุคลากรด่านหน้าเราให้กำลังใจ เราอยากให้ทุกคน ออกไปจากสถานการณ์บ้าๆภายใต้การนำของรัฐบาลคนชั่วๆอย่างประยุทธ์จันทร์โอชาสักทีเพราะฉะนั้นแล้ว ประยุทธ์จันทร์โอชานี่คือความล้มเหลวอนุทินชาญวีรกูลนี่คือความล้มเหลว และที่สำคัญ อธิการบดี มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ต้องคืนเงินให้นักศึกษาขั้นต่ำ 30% นี่คือเสียงเรียกร้องจากนักศึกษาขอบคุณครับ